เวลาเราพูดถึง Image มันไม่ใช่เพียงแค่เสื้อผ้าหน้าผม แต่มันรวมถึง inner ของเราด้วย การที่เราตกตะกอนพัฒนาตัวเอง ดึงความเป็นตัวของตัวเองอะขึ้นมาอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์
สามารถช่วยยกระดับเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม
เติบโต ขยายธุรกิจ ขยายศักยภาพของเราที่เราจะประสบความสำเร็จ
เปลี่ยนชีวิตคุณได้เลย สามารถนำไปต่อยอดปรับใช้และไปแนะนำหรือโค้ชคนอื่นต่อ
นำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ไปส่งต่อ
นำ skill ทั้งหมดเนี้ยไปช่วยพัฒนาคนในวงการเกมด้วยกันด้วยครับ
ตอบโจทย์มาก ๆ ความรู้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอีกมากถึงมากในส่วนที่เราไม่ได้รู้จริง รู้ลึก พร้อมที่จะถ่ายทอดไปสู่คนอื่นได้ด้วย
มันคือความคุ้มค่าแล้วก็คือเป็นสิ่งที่เราจะไปต่อยอดได้ในอนาคต
คุ้มมากเลยนะฮะ ใครที่แบบคิดว่าจะมาเรียนให้มาเลยนะครับเราถึงจะรู้ว่าคุ้ม